ครับสวัสดีครับผม มาระดับ 5 S มิเตอร์ 2 ครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่ยามค่ำคืนเช่นเดียวกันครับ H4KL HTJVT บุรีรัมย์ มีเพื่อนใช้อยู่ก่อนหน้าหรือเปล่าครับเหมือนมีเพื่อนใช้อยู่ไกลๆหรือเปล่าฮะ
ST Juliet Victor Tango
ไม่รู้ว่ามีเพื่อนสมาชิกเขาใช้ความถี่อยู่ไหมฮะ
HST Juliet Victor Tango HS4 Kilo Hotel Lima ครับ
ตอบพี่ตอบรับได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ละเมื่อกี้เหมือนมีคนกดคีย์เปล่ามานะ
มีคนใช้ความถี่อยู่ก่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจพี่
ไม่รู้นะ ผมเพิ่งขยับมาที่ 210 องศานะ รับดีที่สุด QK5 S meter 2 Hotel Sierra Three Juliet Victor Tango ช้าง International Circuit บุรีรัมย์ HS4 Kilo Hotel Lima เทศบาลเมืองนครพนมครับ
รับได้ QK 5พี่ S meter ไม่โชว์ครับ พอดีหน้าจอลายพี่ หน้าจอตัวเลข S meter ไม่โชว์เลยอะ แต่รับดีฮะ เสียงชัดเจนดีครับ
รับทราบเลยครับผม โอ้ตำแหน่งนี้นี่ไป ถึงนู่นนะ ไอ เขาสมิงนะ ตลาด โอ้ยพระอาจารย์เพิ่นนอนละบ่พักผ่อนละบ่ ไม่ได้ทักทายกันนานเหมือนกันได้นะ Echo 24อะไรบัดนี่ โอ้ย วันนี้ลืมสัญญาเรียกขานพระอาจารย์เพิ่นละ